ผลาฮัก ให้พี่ เอฟ ซี ยังไงก็ไม่ใช่พวกเรา จากที่ฟังเนื้อหาจากที่ฟังคุณพูดแล้ว มันไม่ใช่ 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 อืมปายเต็มวงจ้า สัมภาษณ์นักข่าว ปายความจำได้แม่นความจำดี อืม ตีสี่โทรหาปาย ปายเต็มวงทุกคน ทุกคนไปฟังผลาฮัก มันใช่ของพวกเราไหม ก่อน <laughs> มันใช่เปล่า ใดๆแล้ว อืม คือฟังกี่รอบกี่รอบ ส่งลงมาให้เป็นคู่กัน รับไหวเหรอ หลายล้านคนคนโก้ ให้พวกเราแหละพวกเราว่าพวกเรา เนาะ รับเถอะ คุณน่ะยืมมือพวกเราแบบว่ายืมยืมมือพวกเราเป็นแบบ ทำเป็นเครื่องมือนะเนี่ย อืมเอา เอฟ ซี ไปเป็นเครื่องมือนะเนี่ย เต็มใจเต็มใจรักเขา
นี่ได้ไหม
ไลฟ์สดได้
เป๊ะเป๊ะเวอร์หรือยัง
เป๊ะเป๊ะอยู่เป๊ะแล้ว
นี่เหรอ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเห็นเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เพื่อนตัดคำเดินมาเดินมาข้างหน้าลูก
อ่าเดี๋ยวจะเปิดตัวได้สวยงามนะคะเออ
ย่อด้วย เอ อ
สังเกตอ่าพูดด้วยเราไลฟ์สด
ครับ
เออ
หนักหัวไหมคะมงกุฎนี้
เออ
ผมไม่หนักเลยฮะ
อ่า
เออ ไปเลยไหม
อยากมีสักร้อยวงเออร้อยร้อยมง
เออ ใส่ได้อีกเยอะๆ
ครับได้
อ่ะอ่ะพี่พี่นุ๊กไปละ วันนี้บรรยากาศอบอุ่นมากพี่นุ๊ก
ครับ
เนาะ
อบอุ่นมากๆครับอบอุ่นจริงๆเลย มีพี่ เอฟ ซี ยืนอยู่เนี่ย
เออ
เต็มเลยครับแล้วก็
ค่ะ
จำหน้าได้ทุกคนไหมคะด้อมไหนเป็นใคร
เอ
อืม
อะไรยังไง่
อ ถามว่าถ้าจำได้หมดไหมมันไม่หมดหรอกฮะ
เออ
แต่ว่าส่วนมากจะจำได้ถ้าเป็นนุกนะนุกอาจจะจำหน้าได้ก่อนชื่อ
อืม
แต่ปายจะจำชื่อได้
อืม ก่อนหน้า
ทั้งชื่อทั้งหน้า
อ๋อ
ปายปายเป็นคนที่ความจำดีมากเลยรู้ป่ะ
เออ
ครับ
เรา
แต่เรา
แต่เรา
เราจำจำจำดีไง
ตามนั่นแหละ
เออจำภาพจำภาพ
เออ
จำภาพส่วนมากจะจำภาพแล้วก็เหตุการณ์มากกว่า
อ่า เออ อย่างปีอย่างปีนี้เองจริงๆแล้ว ความตั้งใจเลย อยากจะให้มันเติบโตหรือว่าอยากจะมีอะไรให้ตัวเองเป็นสักชิ้นยังไงบ้างเมื่อกี้บอกว่าเป็นรถไฟเลยเอ้ยเป็นรถไฟอะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็นรถตู้
ใช่ครับ ก็ต่อไปก็จะต้องไปงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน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 เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆการที่เราจะมีรถก็ดูดูไว้ว่าอยากจะอยากจะได้รถสักคันนึงรถตู้ครับ
อืม เออ
อันนี้คือรอเลิกออกหรือยังไงคะหรือว่าได้แล้วอะไรแล้วรอ
เดี๋ยวยังไงนะเออ
รอตังค์ครับรอตังค์
เลิกอย่างเดียว แต่ว่าปลายเขาออกมาแล้วนะ
เออ
ครับ
ยักษ์ยักษ์
ไอ ไอ
ยักษ์พาเงินยักษ์พารวย
<laughs> พารวยพารวย
เอออะไร เออ อะไรสักอย่างหนึ่ง
พารวยเออ
เออ
ของเราของเราก็ตามมาในปีนี้แหละหรือว่าต้นปียังไงพี่
น่าจะประมาณปีนี้ครับปีนี้แหละปีนี้แหละ
อ่า ก็ก็จะเห็นกันแบบของขวัญปีใหม่เราอารมณ์ประมาณนี้
ใช่ครับ
อ่ะตัดภาพกลับมาที่เรื่องของผลงานบ้างค่ะปล่อยไปแล้วก็ติดเทรนด์อันดับหนึ่งเลยเพลงของเรา
ครับ ผลาฮักใช่ไหมฮะ
อ่าถูกต้อง
ปล่อยเมื่อเช้าเลยโอ้
อืม <laughs>
ปล่อยเมื่อเช้าเลยครับผลาฮัก
อืม
ก็ขอบคุณมากๆมันไม่ใช่แค่ผลาฮักนะพี่ๆมันเป็นทุกๆเพลงเลยที่เวลาปล่อยมาแล้วมันจะติดเทรนด์เพราะพี่ๆ
อืม อืม
เอฟ ซี เขาช่วยช่วยช่วยปั่นกันดีมาก
เออ คือมันเหมือน เหมือนของขวัญวันเกิดอีก หนึ่ง ชิ้นที่หลาย ๆ คนแบบร่วมกันช่วยทำอะเนาะเพลงนี้ยัง
ๆใช่ครับ
มัน มันยังไงบ้างครับ เพลงนี้มันมีความหมายอะไรยังไงพี่?
หมายถึงเนื้อเพลงใช่ไหมครับความหมายเพลง
ใช่ครับผม
ก็เพลงนี้นุก แต่งขึ้นตีสาม
ว่า
ใช่ใช่จริงๆจริงๆแต่งขึ้นตีสามมัน ต้นกำเนิดของเพลงนี้เลยคือ นุกอ่ะ จะโพสต์ วันนั้นนุกนุกจะโพสต์ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี งานไหนงานหนึ่งนี่แหละ
อืม
แล้ว เวลานุกจะโพสต์นุกจะเข้าไปใน Google แล้วก็แคปชั่นอะไรเงี้ย
อา
แคปชั่นขอบคุณแคปชั่นหวานแคปชั่นตลกอะไรเงี้ย
อะฮะ
ก็จะนุกก็พิมพ์เข้าไปว่าแคปชั่นบอกรัก
เออ
เออ
เอออ่าไม่ใช่ไม่ใช่แคปชั่นความรักที่แบบไม่ที่ไม่ใช่ความบังเอิญ แล้วมันก็ดันไปขึ้นท่อนฮุกอ่าแต่ไม่ใช่ทั้งท่อนนะฮะ
อืม
อ่าบุญนำพา บุญนำพา ให้เฮาพ้อกันบุญนำพาให้เราเจอกัน
อา
อืม
เทวดาให้เรารักอะไรอะไรสักอย่างนี่แหละแต่นุกเอาเอาเอามาแปลงนิดๆหน่อยๆไปเห็นท่อนเดียวนุกก็เลยได้ท่อนฮุกขึ้นมาเพลงนั้น
อา เออ
อืม
ใช่ครับก็เลยเป็นเพลงที่นุกบอกว่านุกตั้งใจที่จะมอบให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน
อืม
อืมแค่เรื่องเรื่องเล่าของเพลงมันจะประมาณว่า เทวดาเขาเสกให้เราลงมาแล้วก็ให้เรามาเจอกันแล้ว แล้วมันมันไม่มีหรอกที่จะแบบผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีทุกๆคู่มันจะต้องมีอุปสรรค
เออ
ใช่ครับแต่ว่าขอแค่อย่างเดียวขอแค่ จับมือกันไว้อย่าปล่อยมือกันนะในวันที่เราเจออุปสรรคอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ครับมันเหมือนจะเป็นเพลงรักนะ
อืม
แต่มันก็เป็นทั้งเพลงรักแล้วก็เป็นเพลงที่ทดสอบหัวใจของคู่รักนั้นด้วย
อืม แฟน ๆ เขาก็ชอบแซวนะว่าแบบ เอ๊ะ เพลงนี้แต่งให้ใครยังไงหรือเปล่า อะไรอย่างงี้
ก็เอาเอาจริงๆแต่งให้พี่พี่ เอฟ ซี นั่นแหละ
เออ
เออ
แต่แต่งเสร็จแล้วในวันนั้นอ่ะก็ส่งให้ปายฟัง
เออ
เออ
อืม
เออ
อ่ะคุณไปคือฟังคนแรก
ใช่ครับก็ส่งให้เอ้ยปายฟังฟังชื่อหน่อย
เออ
แต่งดีไหมเนี่ยฟังชื่อหน่อยอะไรเงี้ย
เออ ๆ
แต่มันก็ไม่รับไม่อะไรมันมันนอนมันนอน
อ๋อ
โทรโทรไปตีตีประมาณตีสี่โทรไปไป
<chuckles> เออ
ฟังช่วยหน่อยฟังช่วยหน่อยอะไรเงี้ยตื่นเช้ามาค่อยฟัง
เออ ตี สี่ เขาก็คงจะนอนแหละลูก ถูกแล้ว
ครับครับ
เราเขียนที่สามให้ฟังให้ไปฟังตอนตีสี่
โอเค อืม
ครับ
เออคงฟัง
คงฟัง
เออ
อ่ะ
อา อย่าง อย่าง อ่า อัปเดตต่อเรื่องของบ้านบ้าง
ครับ
เป็นไงบ้าง
ครับ
พอตอนนี้คือบ้านที่
บ้านที่กำลังสร้างใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้อง
ตอนนี้ น่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ
อา
อ๋อ
ไก่
ไม่มี ไม่ ไม่มีเพิ่มเติม หรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรตามฮวงจงฮวงจุ้ยใช่ไหม?
มีมีฮะมี ให้ให้ซิมแสไปดูวันนั้น
เออ เล่าสิ
ใจเราอ่ะเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งอยากจะอำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่
อืม
อ่า
อืม
อยากจะมีอ่างปลาอยู่ในบ้าน
เออ
โอ๊ย
<chuckles> ฟีลไหม?
อยากจะอยากอยากจะมีอ่างปลาอยู่ในบ้าน
เออ
อยากจะมีน้ำตกลงมาพ่อกับแม่นั่งกินข้าวอะไรเงี้ยในความคิดเราไง
อา จอย ๆ ม่วน ๆ อา
ใช่เห็นแล้วก็สร้างก็สร้างไปจนเกือบเสร็จนะ
อืม อา
ซิมแสเดินไปดูวันนั้น
ว่า
แกพูดขึ้นมาคำแรกเลย
เลย
ห้ามมีน้ำตรงนี้ ห้ามมีน้ำตก
อืม อ่า
อืม
ถ้ามีแล้ว พ่อกับแม่จะไม่สบายอ้าวซวยแล้วเราคราวเนี้ย
เออ เอาล่ะ
หรือยังไงทุบเลยไหม
ดีที่ไม่ได้ทุบฮะ
อา
ย้าย
จะไม่ครับถมครับถมขึ้นมาเพราะเขาขุดร่องลงไปไง
อ๋อ อือๆๆ
อ่าถมขึ้นมาตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วครับจากสถานที่ที่เป็นเลี้ยงปลา
อืม
ก็เปลี่ยนเป็นที่อ่า backdrop ที่จะใส่จะใส่เป็นไอ้
อ๋อ ของขวัญ
ตู้
อา
อ่า ตู้โชว์ถ้วยรางวัลที่ได้รับรางวัลอะไรเงี้ย
อืม อืม